เหลือแลครับผม เหลือแล สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว นี่เราเปิดกันแล้วนะฮะ เปิดสระแล้วนะครับ นี่วิกเตอร์มาลุยแล้ว โอ้ย้อนแสงหน่อยฮะแต่พอได้อยู่ ดูเจ้า KOMATSU PC200 นะฮะ ก็ตั้งแต่เปิดที่เลนในคลิปก่อนแล้วก็ยังอยู่นะฮะ ค่อยๆเปิดไปนะ ตอนนี้ก็ยังยุบอยู่ครับผมโหสเกิร์ตหน้าต่ำด้วย108ต้องยืนอยู่บ่อดินคันหนึ่งเลยนะครับ คอยปาดหน้าทางอยู่เรื่อย ไม่งั้นเป็นร่องล้อครับทางมันน่วมอยู่ ได้เป็นร่องล้อก็สเกิร์ต38ไม่เหลือแล้วหมดรอแน่นอน นี่เราเปิดใหม่ดินมันมีความชื้นครับผมเดี๋ยวสักพักเดี๋ยววิ่งไปสักพัก ก็เซ็ตตัวเองแน่น นี่แรกๆครับแรกๆอย่างนี้แหละ ใบสไลด์ครับ สบายเลยนะฮะ มันก็จะทำให้ดินไหลออกด้านข้างนะ save กำลังรถไถด้วยนะ หลักการทำงานก็คล้ายๆเกรดเดอร์ ตัวนี้เป็นเมกานับ344ครับเป็น high speed นะ เฟืองไวจะเหมาะกับหลังถนนนะ เหมือนงานเปิดบ่อนั่นเลยเหมือนงาน ขุดลอกคลองบึงอะไรเงี้ยครับ ทรงเดียวกันเลยฮะเป็นที่เก็บแอ่งน้ำเก่า ชั้นแรกก็เหนื่อยหน่อยครับ มันชื้นดินมันชื้น เดี๋ยวลงอีกชั้นก็สบายแล้วครับ ให้เวลาอีกสักเดือนนะครับ ดินก็จะเริ่มแห้งไปครับ เสียงเอาเรื่องครับรุ่น7ตัวนี้ ดินมันเป็นก้อนนะ ไม่มีโหลดนะดูกำลังเครื่องสู้สุดใจนะKOMATSU 10 ปีได้แล้วมั้งครับรุ่นนี้ ก็ใช้งานได้ดีเยี่ยมอยู่นะ พอแค่นี้พอใส่เยอะไม่ได้ครับผมใส่เยอะ10 ล้อติดลมไปไม่รอด ใส่นิดเดียวนะไม่ออกเกียร์พิเศษนะ เกียร์หนึ่งออกไม่ได้นะทางมันน่วมนะหนืด ปั๊บตัดกลับมางี้ก็หลายวันแล้วนะครับผ่านมาประมาณ1 สัปดาห์นะฮะ นี่ก็เปิดไปได้เยอะแล้ว แต่ก็ยังน่วมอยู่ครับ น่วมจัดเลย ดูเร็วKOMATSUรับมือผมนี่ช่วงพักเที่ยงเสร็จนะฮะ โอ้โหรับมือรถเป็นขบวนครับผม เป็นขบวนคันเดียวฮะ วิ่งไม่ไกลมากด้วยติดคิวกันระนาวฮะ อันนี้เป็นดินนะไม่ได้เป็นเลนนะฮะเป็นดินชื้นๆ แต่เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้อย่างงี้เป็นเลนนะผม มันแห้งแค่หน้าเฉยๆจริงๆมันเป็นเลนเนี่ยนะ รอดไหมฮะไม่รอดครับผม <laughs> เพิ่งเปิดหน้าใหม่ฮะ175นะฮะเมกา เทค โอ้โห มีแรงฮึดไหมฮึดไหมฮึดไหมโอ้โห อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เดี๋ยวไม่น่าขึ้นแล้วมันยุบล้อมันจมพอดีจังหวะมันจะขึ้น ช่วงนี้มันแข็งหมดแล้วนะครับเซ็ตแข็งหมดละ ด้านหลังที่เราเปิดแล้วก็แน่นหมดแล้วแต่คือเราเปิดมาเรื่อยๆครับ เปิดมาเรื่อยๆ สโลว์เหลืองลงแท่นอีกแล้วครับ นี่ครับชั้นแรกชั้นนี้ครับชั้นนี้จะเหนื่อยหน่อยนะฮะทั้ง10ล้อ6ล้อจะเหนื่อยหน่อย เดี๋ยวเปิดพ้นชั้นนี้ไปก็โอเคแล้วครับเนี่ย แต่ช่วงด้านหลังนะฉะนั้นแน่นละสบายเนี่ย สบายละ สเก็ตตูด เพียงเบาๆฮะ หลุดทั้งยวง เป็นก้อนเลย เราค่อยๆเปิดไปทีละชั้นครับทีละน้อยละน้อยละน้อยนะครับ เปิดทีละหน่อยละหน่อย อย่างเหนียว ดูด้านในครับผมทางค่อนข้างหนืดนะฮะ เกียร์หนึ่งไม่ไหวนะฮะ38เกียร์หนึ่งก็ไม่ไหวนะ ต้องเกียร์พิเศษครับผม เกียร์คลาน นี่ไม่ได้ใช้โหมด power นะฮะเป็นEco Run อยู่ ยุบขวานิดหน่อย ขับไปก็ระแวงไปฮะ สเกิร์ตหน้าเขาต่ำนะ เดี๋ยวไปดูหน้างานกันครับ จอพลังเราเกมเป็นหนึ่งหน้างาน ตอนนี้ดินมันน่วมครับตรงนี้ดินมันอิ่มน้ำอยู่ด้านล่าง ให้จอพลังให้นายอ้นมาดึงนะฮะ เอา3 cc ดึงก็พอครับ ไม่ต้องให้ถึงพลัง 38 นะฮะ แค่นี้ก็เหลือเฟือ เรื่องถ้าเกิด torque ต้นไม่ใช่แล้วถ้าเกิดเป็น torque ต้นและ3 cc เขาดีกว่า torque เขาดีกว่า เฟืองเขาได้แต่เป็นตัวนี้เป็น high torque นะฮะ ตัวนี้เป็น high torque 3 cc high torque อันนี้เป็น 3 cc high speed ถอยเข้าไปครับจังหวะเป็นอิ่มน้ำถอยเข้าไปแล้วก็จมเลย มิดเลย เดินหน้าไปค่อยๆตึงไป เดี๋ยว สลักหลังยังไม่ลง ถอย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 หน่อยอ้นถอยหน่อย ก็ กดสลักหลังก่อน นี่ก็เป็น108นะเดี๋ยว108ดันตูดด้วยนะฮะ ดันท้าย108 standby 2คันนะถ้าไม่ไหวก็2คัน แล้วก็ดึงหนึ่ง ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้อง เปิดข้างครับ เดี๋ยว ฮะ เดี๋ยวรอปั๊มรถแป๊บนึง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เหลือแหล่ครับผม เหลือแหล่ อ่ะยกเลย ยกเลยยกคำทางเลย เรื่องงานสู้เหนือยุคนี้ก็ต้อง3 4 High Torque เท่านั้นครับผม อ้าวเดินหน้าไป โอ้โหกลิ่นคลัตช์ไหม้ไม่มีเลยนะ ไม่มีแม้แต่กลิ่นคลัตช์ไหม้ ออกไปเลยฮะ ปื๊ดเดียว